และเวก็อยู่กับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูออปชันคันนี้กันเลยค่ะ ตัวกระจังของเขานะคะ จะได้เป็นโทนสีดำนั่นเอง มีโลโก้ RS นะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้แล้วในตัว ด้านข้างนะคะ ล้ออัลลอยสี two-tone นะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลย ไฟท้ายแบบ LED มีสปอยเลอร์หลัง มีกล้องมองหลังนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอด พร้อมเซ็นเซอร์หลังให้อีก สอง จุดค่ะ ภายในจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้ากึ่งเบาะหนังค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์เพียง สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หน้าจอคอนโซลกลางนะคะ จะได้เป็นแบบทัชสกรีน ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างทุกจุดเลยนะคะน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคะ เพราะเราได้ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญ ตรวจสอบคุณภาพรถให้คุณลูกค้ามากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Good Inspection Thailand รับประกันอุ่นใจหายห่วงได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ รีบเลยนะคะ City RS รุ่นท็อปนะคะ คันนี้ได้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ออกรถง่ายได้รถไว ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเลยค่ะ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือสามารถยกหูสายด่วนได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนคร เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณค่ะ